สวัสดีครับ ผู้ปกครองเด็กหญิงปาริตา คุณครูมีคำถามหนึ่งคำถามนะครับ ถามผู้ปกครองว่าทำไมถึงอยากมีนักการภารโรง ประจำโรงเรียนของเราครับ เชิญผู้ปกครอง
จ้ะ อีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะก็เรื่องความปลอดภัยของครูและนักเรียนเนาะเพราะว่าบ้านเราอ่ะอยู่ติดถนนใหญ่เลย แล้วก็จะมีรถแปลกๆนะวิ่งผ่านเข้ามาทั้งข้างหลังทั้งข้างหน้าเลย นะจ๊ะนั่นแหละ บางทีก็ผ่านเข้ามาบางทีมันก็ไม่มีความปลอดภัยเนาะเพราะว่าทางโรงเรียนเราก็คืออยู่ติดถนนใหญ่เลย แล้วก็ช่วงเวลาเย็นๆก็จะมี เด็กน่าจะเข้ามานั่นแหละ เข้ามาเล่นกีฬาอะไรกันนี่แหละ
วัยรุ่นเนาะ
จ้านั่นแหละวัยรุ่นนั่นแหละเข้ามา
ต่างบ้านด้วย
ใช่บางทีก็มีต่างบ้านเข้ามาบางทีเข้ามามั่วสุมกันงี้เราก็ไม่สามารถบอกได้เนาะนอกจากครูเวรเขาหรือคุณครูทางโรงเรียนที่เขาอยู่แถวแถวนี้ แล้วก็ เรื่องสิ่งเสพติดเราก็ไม่รู้ว่าเขาอะเข้ามาทำอะไรในโรงเรียนเรา ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาทำไมหรือ เข้ามาเสพสิ่งเสพติดไหมหรือมาทำไมกันไหมอะไรเราก็ไม่รู้ไหมล่ะ ก็คือตรงนี้ก็คือ ก็ไม่มีความปลอดภัยในโรงเรียนเลยคือช่วงเย็นเนาะ จ้ะ
ครูเวรเนี่ยเป็นครูผู้หญิงซะส่วนใหญ่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ โรงเรียนก็เป็นครูผู้หญิงซะส่วนใหญ่ แล้วก็ถ้าแต่ละวันก็คือต้องมีครูเวรน่ะคอยเปิดไฟแล้วก็ปิดประตู
อืม
อันนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่า ครูจะต้องรับผิดชอบ ก็จากหน้าที่ที่จะต้องสอนในโรงเรียนแล้วก็ต้องมารับผิดชอบตรงนี้คือครูก็จะมีภาระเพิ่มขึ้นก็อยากให้มาช่วยตรงนี้จ้ะ จ้ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเฉลิมเกียรติยาขุนทศอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านดอนใหญ่หนองโสนครับ ที่ผมอยากได้นักการภารโรงเพราะว่าความปลอดภัยของโรงเรียนและความสะอาดของโรงเรียนครับ อย่างเช่น การเอารังนกออกจากที่สูง การทำความสะอาดห้องน้ำ การทำความสะอาดห้องเรียน และการซ่อมแซมฟืนไฟครับ และยังแบ่งเบาภาระให้นักเรียนและคุณครูอีกครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูโรงเรียนบ้านดอนใหญ่หนองโสนนะครับ
จ้ะ
วันนี้นะครับคุณครู เนี่ยก็มี คำถามมาถามคุณครูนะครับว่าทำไมคุณครูถึงอยากได้นักการภารโรงในโรงเรียนของเราครับ
อ๋อ นักการภารโรงโรงเรียนเราเนี่ยขาดมาหลายปีแล้ว แต่ก่อนก็มีนะคะ ทำไมโรงเรียนเราถึงอยากได้ ก็คือนักการภารโรงเนี่ยท่านมีหน้าที่อำนวยความสะดวกให้คุณครูให้กับเด็กนักเรียนนะคะ
ครับ
อย่างเช่นดูแลสวนหย่อมต้นไม้ให้เขียวขจีดูแลครุภัณฑ์ต่างๆที่ทรุดโทรมก็ซ่อมแซม แล้วก็ดูความปลอดภัยเปิดฟงเปิดไฟ รดน้ำต้นไม้ แล้วก็ หลายๆอย่างนะคะปิดเปิดอาคารดูแลตลอด มันสร้างความปลอดภัยให้กับโรงเรียนแล้วก็ ทรัพย์สินของโรงเรียนได้เป็นอย่างดีค่ะดังนั้นเราน่ะถามว่าเราจำเป็นในการที่เราอยากได้ภารโรงไหมจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ในปัจจุบันแล้วยิ่งมีเหตุการณ์ที่ว่า คุณครูผู้หญิงไปอยู่เวรแล้วมี คนมาทำร้ายอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยมัน
เกิดความกลัวเนาะ
เกิดความกลัวค่ะไม่สบายใจ
ไม่สบายใจ แต่ถ้ามีก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งอุ่นใจ
นั่นแหละค่ะ ดีขึ้นมากเลยล่ะค่ะคุณครูค่ะ
ครับ มีแค่นี้ครับขอขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประนอมเทียมขุนทศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนใหญ่หนองสโหนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 สำหรับการจัดสรรอัตราตำแหน่งนักการภารโรง ทางโรงเรียนมีความหวัง และดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ทางครม.ทางคณะรัฐมนตรีทางเลขาธิการจะได้จัดสรรตำแหน่งอัตรานักการภารโรงคืนให้กับทางโรงเรียน ซึ่งทางโรงเรียนบ้านดอนใหญ่หนองสโหนนั้น มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 ท่าน นักเรียนจำนวน 132 คน ในปีการศึกษา 2566 และส่วนของอัตรานักการภารโรงเราไม่มีมาตั้งแต่ในปีพุทธศักราช 2561 นะคะซึ่งปัจจุบันในส่วนของการดำเนินการต่างๆ ในส่วนของตำแหน่งนักการภารโรงนั้น ทางโรงเรียนก็ได้รับความร่วมมือจากคณะครูผู้ชายนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองนักเรียนรวมถึงชุมชนนะคะที่เข้ามาช่วยดูแล แต่ก็ยังเป็นภาระที่โรงเรียนจะต้องรับภาระในส่วนของการดำเนินงานต่างๆ ในหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาความสะอาด การดูแลรักษาความปลอดภัย และอื่นที่จะต้องขับเคลื่อนต่อไปในการดำเนินงานนะคะทางโรงเรียนหวังว่าทางรัฐมนตรีและท่าน เลขา ของสพฐนะคะจะได้จัดสรรอัตราตำแหน่งคืนให้กับทางโรงเรียน โดยทางโรงเรียนนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะไปยังท่านคณะรัฐมนตรี แล้วก็ท่านเลขาธิการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะที่จะจัดสรรอัตราตำแหน่งนี้มาให้ เพื่อที่จะได้ดำเนินการตามตำแหน่งของนักการภารโรงของเรา เพื่อบรรเทาเรื่องของการอยู่เวรยามรักษาความปลอดภัยต่างๆ และก็การขับเคลื่อนความสะอาด การขับเคลื่อนพื้นที่ต่างๆ ภายในโรงเรียนให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ